สวัสดีค่ะ มาพบกับตูนนะคะ ตูนที่83ในช่อง ATH Channel ใน YouTube แห่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะตูนจะมาสอนวิธีการทำผมทรงนี้ค่ะ เป็นทรงผมประบ่านะคะ ไปออกงานแบบดูดีมีสไตล์แล้วก็สวยมั่นใจนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตูนสระผมด้วยแชมพูและครีมนวดผมนะคะ Clear Complete Soft Care นะคะ ที่นอกจากจะดูแลหนังศีรษะเราให้แข็งแรงแล้วก็ไร้รังแคแล้วนะคะ เขายังจะช่วยบำรุงเส้นผมให้มีน้ำหนักนะคะ ตั้งแต่โคนผมจรดปลายผมเลยค่ะ จากนั้นก็มาเข้าสู่การ styling นะคะ ตูนใช้ตัวนี้ค่ะ TONI & GUY นะคะ Volume Plumping Mousse นะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ ให้บีบมูสนะคะ ลงบนฝ่ามือพอประมาณนะคะ แล้วก็ถูแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะลูบบนเส้นผมนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นไดร์เป่าผมไปด้วยเพื่อที่จะให้มูสนะคะเซตตัวนะคะ ค่อยๆทำให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผมนะคะพองแล้วก็มีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ เมื่อผมพองแล้วก็มีวอลลุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวตูนก็จะม้วนผมด้วยที่ม้วนผม แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ตูนจะแสกกลางก่อนค่ะ เพราะว่าทรงนี้ตูนจะเน้นแบบสไตล์นิดนึง คือจะแสกกลางแล้วเดี๋ยวจะม้วนปลายผมตรงที่เป็นด้านนี้นะคะ ให้ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้น เอาละค่ะ แล้วก็ม้วนผมเลย แล้วก็ม้วนให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราได้ลอนเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้มือขยำนิดนึงเพื่อให้สางให้ลอนดูเป็นธรรมชาตินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงผมประบ่าสำหรับออกงานนะคะ อย่างมีสไตล์นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดเทรนด์ทรงผมใหม่ๆนะคะ ก็สามารถติดตามตูนะคะ ผ่านทาง ATH Channel ใน YouTube นะคะ โดยการกด subscribe ค่ะ วันนี้นะคะ ตูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย